คุณผู้ชมคะขณะเดียวกันนะคะที่เมียนมาเนี่ยต้องบอกว่าทหารเมียนมาเขากวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคเคปาร์คอย่างหนักเลยทีเดียว มีการระเบิดอาคารต่อเนื่อง 4 วันแล้วนะคะเพื่อที่จะทำลายหลักฐานแล้วก็ข้อมูลต่างๆค่ะนี่เป็นภาพควันขนาดใหญ่ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้านะคะต้องบอกว่าสูงกว่าตึก 5 ชั้นเลยทีเดียวหลังจากที่กองกำลัง BGF ของทหารเมียนมาระเบิดอาคารฐานที่ตั้งของแก๊งสแกมเมอร์ในเมืองเคเคปาร์คอำเภอเมียวดีจังหวัดเมียวดีของเมียนมาติดต่อกันเป็นวันที่ 4 แล้ว ครั้งนี้เสียงแล้วก็แรงสั่นสะเทือนไม่ได้มาจากฝั่งไทย บริเวณบ้านแม่กุใหม่ท่าซุงที่ตำบลแม่กุอำเภอแม่สอดจังหวัดตากเพราะว่าจุดระเบิดห่างจากตามแนวชายแดนประมาณ 500 กิโลเมตร แต่ทหารไทยก็ยังได้รับรายงานว่ามีเศษเหล็กอาคารฝั่งเมียนมาปลิวมาตกใส่ห้องน้ำของชาวบ้านและก็ถูกใส่ เสาไฟฟ้าส่วนหนึ่งด้วยนะคะจนได้รับความเสียหายค่ะ
การกวาดล้างต่อเนื่องของทหารเมียนมาทำให้ชาวต่างชาติฝั่งเมียนมาหวาดผวาครับซึ่งแม่ทัพภาคที่ 3 เชื่อว่าจะมีชาวต่างชาติทะลักเข้ามาพรมแดนประเทศไทยอีกจึงหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมพื้นที่รองรับไว้ครับ
สถานที่พักคอยอย่างเงี้ยเราเตรียมไว้2ที่ฮะ ที่เรามีอยู่แล้วก็ในส่วนของที่ยังคงเป็นสิ่งที่จะต้องไปหารือกับหน่วยเหนือก็คือการดูแลในขั้นต้น ตามกฎหมายถ้าการพักคอยเนี่ยยังไม่มีงบประมาณมารองรับซึ่งผมจะต้องนำเรียนในส่วนที่เกี่ยวข้องว่าเราจะทำยังไง
ส่วนยอดชาวต่างชาติที่หลบหนีเข้ามาจากข้อมูลของศูนย์สั่งการชายแดนจังหวัดตากและหน่วยเฉพาะกิจราชมนูอำเภอแม่สอดล่าสุดวันนี้เพิ่มขึ้นเกือบ300คนเลยนะครับตัวเลขอยู่ที่292คน
ค่ะ
ทำให้ยอดรวมเป็น 1,525 คนมีทั้งหมด28สัญชาตินะครับชาติที่ลักลอบเข้าไทยมากที่สุดที่ข้ามมาจากเมียนมาคืออินเดีย482คนรองลงมาคือจีน193คนครับ
ส่วนที่อรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วเจ้าหน้าที่ทหารชุดเฉพาะกิจอรัญญประเทศก็ไปจับชาวจีน 7 คนที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งบริเวณบ้านเขาน้อยที่กำลังพักคอยอยู่ในห้องหมายเลข 4 แล้วก็ 5 ซึ่งจากการตรวจสอบไม่พบหนังสือเดินทางจึงนำตัวมาสอบปากคำผ่านล่ามทราบว่าทั้งหมดเนี่ยมาจากเมียนมาลักลอบเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติเมื่อวันที่ 24 ตุลาคมจะมุ่งหน้าไปทำงานที่เมืองเสียหนุวิลของกัมพูชาตามคำชักชวนของเพื่อนชาวจีนที่ทำงานอยู่ที่กัมพูชาค่ะต่อมาวันที่ 25 ตุลาคมนะก็มีชาวไทยไม่ทราบชื่อขับรถมารับพวกเขาออกจากโรงแรมในกรุงเทพแล้วก็พามาพักที่รีสอร์ทในจังหวัดสระแก้วจนกระทั่งมาถูกจับกุมเสียก่อนก็เลยมีการคุมตัวทั้งหมดเนี่ยส่งสภ.คลองลึกให้ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
กลับมาที่กรุงเทพมหานครกันบ้างนะครับคุณผู้ชมตัวแทนมูลนิธิกระจกเงานำข้อมูลบุคคลสูญหาย 119 คนครับซึ่งมีทั้งเด็กผู้หญิงและคนแก่ไปยื่นต่อพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ในฐานะคณะกรรมการปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ตรวจสอบโดยข้อมูลส่วนใหญ่กว่า90%ญาติเป็นคนให้ข้อมูลว่าคนที่สูญหายน่าจะถูกหลอกจากการสมัครงานผ่านทางโซเชียลก่อนจะเดินทางไปที่อำเภออรัญญประเทศและถูกหลอกข้ามไปกัมพูชาจากการสังเกตพบว่าคนที่ถูกหลอกไปเป็นกลุ่มคนที่ตกงานหางานทำยากมีปัญหาพัฒนาการทางสมองล่าช้าซึ่งตอนนี้ยืนยันได้จนเหลือแค่34คนแล้วครับ
โดยทางพลตำรวจโทไตรรงค์บอกอีกนะคะว่าปัญหาชายแดนค่อนข้างที่จะน่าหนักใจจากการประสานข้อมูลทางกัมพูชายืนยันจุดที่พบที่ตั้งของแก๊งคอลเซ็นเตอร์น้อยกว่าที่ไทยเองมีข้อมูลเสียอีกซึ่งจะต้องประสานข้อมูลอย่างใกล้ชิดต่อไปล่าสุดเนี่ยทางพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้ช่วยผบ.ตร.ก็เดินทางไปประชุม JBC เพื่อประสานข้อมูลในทางการของกัมพูชาให้ช่วยดำเนินการเรื่องนี้แล้วเหมือนกันนะคะตอนนี้มีการประสานหลายส่วนเลยก็ร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะปราบปรามเพราะเราเองได้รับผลกระทบแบบว่าอย่างหนักเหมือนกันนะทุกวันนี้คนไทยยังถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกอยู่เลยค่ะ
ครับ ครับ
โทรมาไม่เว้นแต่ละวัน
ใช่ครับเราก็ต้องเตือนกันนะครับว่าเราจะปฏิเสธอ้างว่าไม่รู้ไม่เห็นไม่ได้นะเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยถ้าเกิดใช้ชื่อเราบัญชีเราก็ต้องมีส่วนในการตรวจสอบแล้วก็อาจจะมีความผิดดำเนินคดีต้องไปขึ้นลงขึ้นศาลกันอีกนะครับ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ